คำเตือน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ทางช่องเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้น ดูแล้วชมแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวครับ ผมมาแล้วครับ ผมช่างยศครับ มาแล้วกับแนวทางครับ หวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 19 ครับ เดือน 10 ปี 65 ครับ แล้วสิได้ตัวใดก็มาเบิ่งครับผม เตรียมปากกาสมุดดินสอมาไว้ครับผม หรือแคปหน้าจอไว้ครับ เข้ามาแล้วครับ อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งข้างล่างนั้นนะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็บ่พลาดคลิปดีๆ นะครับเนาะ เป็นไงครับพี่น้องครับ งวดที่แล้ววันที่ 17 นะครับ ออกครับ 381 667 ครับ 381 667 ครับผม ให้สองตัวนะครับเนาะ 16 ครับพี่น้องครับ บ่เข้าครับพี่น้อง บ่เข้า เห็นบ่พี่น้อง มันออกตามหวยไทยเลยครับพี่น้องครับ หวยไทยออก 15 ครับ หวยลาวออก 16 ครับพี่น้องครับ ผมบอกแล้วครับว่าหวยมันสิออกตามกันนะครับนะ ระหว่างหวยไทยหวยลาวครับ มันสิออกตามกันทุกงวดแล้วครับผม ก็วันนี้ครับ ช่างยศก็ให้บ่เข้านะครับเนาะ ก็ยอมรับครับผม บ่เข้าครับวันนี้ครับ บ่เข้าเลยครับวันนี้ครับ ข้างล่างกับบ่เข้า ข้างบนกับบ่เข้าครับพี่น้องครับ ออกจังซี่กับบ่เข้าครับ ถืก 6 ตัวเดียวนะครับเนาะ ให้ 96 ครับ ออก 16 ครับพี่น้อง เน้น 1 เน้น 96 นะครับเนาะ ออก 16 ครับ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับผม ครับ วันนี้ก็มาตามกันใหม่นะครับเนาะ ว่าสิได้ตัวใดครับพี่น้องครับ สู้ต่อไปครับพี่น้องเนาะ บ่ทันตายก็สู้ต่อไปนะครับเนาะ วันนี้ก็จะเอาสูตรเก่าครับให้พี่น้องครับผม สูตรใหม่บ่ใคร่เข้าแล้วครับเนาะ เอาแต่สูตรเก่าอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปกับเบิ่งกันเลยครับผม ว่าสูตรเก่าสิได้ตัวใดครับวันนี้ครับ ไปกันเลยครับ
ครับ ก็มาเบิ่งครับพี่น้องครับ ชุดสี่โตนะครับเนาะ ชุดสี่โตงวดวันที่ 19 เดือน 10 ปี 65 ครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ได้ดังต่อไปนี้ครับผม ก็มีอยู่สี่ชุดคือเก่าครับพี่น้องครับ มี 3453 3418 3457 3443 ครับผม ชุดแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 19 เดือน 10 ปี 65 ครับ ชุดสี่โตนะครับเนาะ ก็มีดังต่อไปนี้ครับ 3453 3418 3457 3443 ครับ นี่คือชุดสี่โตครับผม หวยลาวพัฒนาครับ แนวทางครับ เป็นแนวทางนะครับเด้อ มักกะแคปไว้ บ่มักกะผ่านครับผม กลับมาเบิ่งชุดครับพี่น้อง ชุดแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ชุด 3 ตัวบนนะครับเนาะ ชุด 3 ตัวบนงวดวันที่ 10 เดือน เอ้ย เดือนที่ 19 ครับ โทษทีครับ วันที่ 19 เดือน 10 ปี 65 ครับ เน้นนะครับ ก็มี 453 418 457 443 ครับผม เน้นนะครับ 453 457 ครับผม แนวทางหวยลาวพัฒนาครับผม วันที่ 10 เดือน 10 ปี 65 ครับ ชุด 3 ตัวบนนะครับเนาะ ก็มี 453 418 457 443 เน้นนะครับ 453 457 ครับ นี่คือชุด 3 ตัวครับบนครับ งวดวันที่ 19 เดือน 10 ปี 65 ครับผม มักกะแคปไว้ครับ บ่มักกะมาเบิ่งชุด 2 ตัวบนนะครับเนาะ งวดวันที่ 19 เดือน 10 ปี 65 ครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ได้ดังต่อไปนี้ครับ ก็มี 53 52 43 18 57 เน้น 53 57 วิ่งรูด 1 กับ 5 ครับ วิ่งรูด 1 กับ 5 ครับ บนนะครับ งวดวันที่ 19 เดือน 10 ปี 65 ครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ 2 ตัวบนครับ ได้ดังต่อไปนี้ครับ 53 52 43 18 57 เน้นนะครับเนาะ 53 57 วิ่งรูด 5 กับ 1 ครับ วิ่งรูด 5 กับ 1 ครับผม นี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ 2 ตัวบนครับผม มักกะจดไว้แคปไว้ครับ บ่มักกะผ่านครับผม
สมยศไอที รับลงโปรแกรมนอกสถานที่ รับลงโปรแกรมออนไลน์ โทร 086 655 7112 รับรายละเอียดได้ที่ www.somyot.it.com
ครับ เข้าเบิ่งครับพี่น้องครับ ชุด 2 ตัวล่างครับ งวดวันที่ 19 เดือน 10 ปี 65 ครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ได้ดังต่อไปนี้ครับผม ก็มี 23 34 43 ครับผม 23 34 43 ครับ นี่คือชุด 2 ตัวล่างครับ งวดวันที่ 19 เดือน 10 ปี 65 ครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ก็ได้อยู่ 3 ชุดด้วยกันนะครับเนาะ ก็มี 23 34 43 ครับผม ชุดเน้นนะครับเนาะ เน้น 43 กับ 34 ครับ เน้น 43 กับ 34 ครับ วิ่งรูด 3 กับ 4 ครับ วิ่งรูด 3 กับ 4 ครับ งวดวันที่ 19 เดือน 10 ปี 65 ครับผม มักกะแคปไว้ครับ บ่มักกะผ่านได้ครับผม ก็มาเบิ่งชุดกันครับพี่น้อง ชุดกันครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 19 เดือน 10 ปี 65 ครับ ชุดกัน 2 ตัวบนล่างครับ ก็ได้ดังต่อไปนี้ครับผม ก็มี 23 34 43 53 18 57 23 34 43 53 18 57 ครับ นี่คือชุดกันครับ 2 ตัวบนล่างครับ เน้นนะครับ เน้นก็มี 43 34 53 57 ครับ เน้นครับ มี 43 34 53 57 ครับ นี่คือชุดเน้นครับ บนล่างครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 10 เดือน 10 ปี 65 ครับพี่น้องครับ บนนะครับ วิ่งรูดนะครับ บนวิ่งรูด 5 กับ 1 ครับผม บนวิ่งรูด 5 กับ 1 ครับ ส่วนล่างวิ่งรูด 3 กับ 4 ครับ ล่างวิ่งรูด 3 กับ 4 ครับพี่น้องครับ มักกะแคปไว้ครับ จดไว้ครับ บ่มักกะผ่านครับผม ครับ ก็มาเบิ่งครับพี่น้องครับ ชุดเบิ้ลนะครับเนาะ ชุดเบิ้ลของบนนะครับเนาะ ก็มี 00 11 44 55 66 88 ครับ ชุดเบิ้ลบนนะครับ งวดวันที่ 10 เดือน 10 ขอโทษทีพี่น้อง วันที่ 19 เดือน 10 ปี 65 ครับ ชุดเบิ้ลนะครับเนาะ ก็มี 00 11 44 55 66 88 ครับ เน้น 44 55 ครับ เบิ้ลบนนะครับเนาะ ถ้ามาเบิ้ลครับ ข้างบนครับ ชุดเน้นก็คือ 44 กับ 55 ครับพี่น้องครับ 44 กับ 55 ครับพี่น้องครับ ซื้อกันไว้ครับผม ถ้ามาเบิ้ลครับ 44 กับ 55 ครับพี่น้องครับ มักกะจดไว้แคปไว้ครับ บ่มักกะผ่านครับผม กลับมาเบิ่งชุดบนล่างนะครับเนาะ ชุดบนล่างครับ ของวันที่ 19 ครับ เดือน 10 ปี 65 ครับ ชุดบนล่างครับ ก็ได้ดังต่อไปนี้นะครับเนาะ มีอยู่สองชุดด้วยกันนะครับ มี 22 กับ 77 ครับผม 22 กับ 77 ครับพี่น้องครับ มักกะแคปไว้ครับพี่น้องครับ บ่มักกะผ่านครับผม ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ก็มี 22 77 ครับพี่น้องครับ เน้น 22 ครับ เน้น 22 ครับพี่น้องครับ ชุดเบิ้ลล่างนะครับเนาะ ระวังเบิ้ลล่างครับ 22 ครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องครับ เบิ่งแล้วเป็นจังไดครับพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับเด้อ ในการรับชมครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผม มันบ่มีไผฮู้หรอกครับพี่น้อง หวยสิออกตัวใดครับผม บ่มีไผฮู้นะครับเนาะ ก็มักกะแคปไว้ครับ จดไว้ครับ บ่มักกะผ่านครับพี่น้องครับ ทุกอย่างก็เฮ็ดตามสูตรนะครับเนาะ พยายามเต็มที่นะครับ อยากให้พี่น้องเข้าทุกงวดทุกงวดนะครับผม กะงวดนี้ก็ให้เข้าด้วยครับเนาะ ให้ทุกพี่น้องทุกคนครับ รวยๆ ปังๆ ทุกคนครับ เงินเต็มกระเป๋าทุกคนนะครับเด้อ ก็ใช้วิจารณญาณครับในการรับชมครับ ก็ซื้อบนซื้อล่างนะครับผม แต่ที่จริงก็ต้องซื้อชุดกันนะครับ ดีที่สุดครับผม นะครับเนาะ ไปซื้อชุดกันครับ ดีที่สุดเพราะว่าเป็นชุดสรุปครับผม การวันนี้ครับก่อนจะจากกันนะครับเนาะคำเตือนครับ ความเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยนะครับ ทางช่องนะครับไม่ได้สนับสนุนนะครับ การเล่นการพนันนะครับ พี่น้องครับ ทุกชนิดนะครับ ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ผมเบิ่งแล้วชมแล้วนะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่างยศนะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ